นี่เรื่องผีเนี่ยนะที่บ้านผมเขาสอนผีไม่มีในโลกผีไม่มีในโลกไม่มีหรอกเดี๋ยวกูจะจับผีมาให้มึงดูแล้วจะมึงละกันเออไฟายาเวโกฮะฟายาเวโกอะไรนะฝากย่างไว้ก่อนโอ้ตายแค่ฝากนี่ฝากย่างไว้ก่อนฟายาวโกฟายาเวโก,วโก,วโก,วโกอะไรของมึงเนี่ยมันเป็นภาษาของอาจารย์อ๋อเรื่องของอาจารย์เองรออยู่ตรงนี้แล้วกัน อยู่นี่นี่เองตามหาตั้งนานเจอนะละมังอนันตปาชยัยเออปาติเทเทนาอปาติยาอปาติเทเทคืออปาติทๆๆออปาติคืดคืดคืดสู้เหรอ ไอ้ผีเลยกูโอ้ยโอ๊ยแม่งตกชใยจนหน้าซีดหมดเลยกูไม่กลัวมึงหรอกไอ้ผีก็ไม่ใช่เพศฮะก็ไม่ใช่เพศอะไรนะกูไม่ใช่ผีมึงไม่ใช่ผีแล้วมึงเป็น กูเป <cin stereotype> <m aks> <dragging> ็นอะไรนะกูเป็นอาจารย์อาจารย์อะไรนะกูเป็นอาจารย์ไม่ใช่ผีฮะกูบอกว่ากูเป็นอาจารย์อาจารย์อะไรไม่ใช่อาจารย์มึงุดหดอารนี่มัารย์อะไรกันชายอปติเทนสิตาบัติยาอบติตกูอปติโถอปติ ก <gas> ระเถิบให้กูตายซะก่อนนลก็ได้กูว่าแดกมึง